สวัสดีครับสมาชิกชาว PCP ทุกท่านนะครับผม วันนี้มาไล่นกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาสมาชิกนะครับ ชาวเล่นลมทุกท่านนะครับ มา ตั้งกล้องนะครับผม ที่ระยะ 60 เมตรนะครับผม เป้าอยู่ตรงโน้นนะครับผม ไม่มีเครื่องวัดระยะนะครับผม ก็ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับ มาดูกันนะครับว่าไอ้เจ้า M4 ตัวนี้ จะทำกลุ่ม ระยะนี้ได้ดีเท่าใดนะครับผม ส่วน ลูกตอกนะครับ ก็จะเป็นของ นะครับกล้องไม่โฟกัสนะครับผม นี่นะครับ 16.2 เกรนนะครับ อ้าวหล่นไปแล้ว <laughs> ของช่างป๋องครับยโสนะครับผม เดี๋ยวมาใส่สโคปแคมกันเลยนะครับ ระยะก็ค่อนข้างไกลนะครับ กล้องตัวนี้ก็ซูมได้แค่นี้นะครับผม ตามสเปคนะครับ เขาควรจะซูมชัดได้ดีกว่านี้นะครับ4x16 นะครับ4-16 นะครับผม แต่ก็ได้เท่านี้นะครับ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม ยิงเสร็จเดี๋ยวพาไปดูเป้าอีกทีนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ ตัวนี้ผมไม่มีโม่นะครับ โหลดทีละนัดนะครับผม เดี๋ยวจะมายิง ขวดน้ำนะครับผม โดนนะครับ ลูกที่สองนะครับ อ้าว ขวดหล่นไปแล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ มายิงเปลือกหอยนะครับ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะครับ นัดแรกนะครับ ไม่โดนนะครับ โอ้ยยังไม่โดนนะครับ เรียบร้อยนะครับโดนนะครับลูกนี้ ผมขอปรับกล้องลงก่อนนะครับกล้องมันขึ้นนิดนึงนะครับ เอาละครับไปดูเป้ากันเลยนะครับ ก็ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับ ดูบรรยากาศยามเช้านะครับทุ่งนานะครับ นี่นะครับผม ตั้งกล้องนะครับผมก็จะตั้งไว้จุดนี้นะครับแล้วก็ยิงมาตรงจุดนี้นะครับผม แต่ลูกมาตกตรงนี้นะครับลูกแรกนี่ลูกสองนะครับ แล้วก็ตั้งมาตรงนี้นะครับ แล้วมายิงใหม่อีกทีนะครับ ลูกก็ยังขึ้นอยู่ครับนิดนึงนะครับ ก็เลยมาลองยิงขวดนะครับ ลูกมันขึ้นอยู่นะครับตอนยิงหอยครับมันไม่โดนนะครับเพราะว่าเป้ามันเล็ก ก็เลย ปรับลูกลงมาหากล้องนะครับ มาหากากบาทนะครับก็ โดนนะครับผม นี่นะครับ ผลงานนะครับ กลางเลยนะครับผม แต่ ขวดนี้นะครับมันล้มก่อนนะครับก็ไม่ได้ยิงนะครับผม โอ้ขวดนี้นะครับก็โดนนะครับ เต็มๆนะครับลูกนี้ นะครับ จุดยิงนะครับผม อยู่ตรงโน้นนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับ มาตั้งกล้องแล้วก็มาไล่นกนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อ๋อลืมบอกนะผมว่า ตัวนี้นะครับ ผม เลขผมตั้งไว้ที่ 1,800 นะครับจากโรงงานนะครับตัวนี้ วาล์วก็จะเป็นวาล์ว20 มิลนะครับห้องลมก็ธรรมดานะครับห้องลมเล็ก ไม่ได้ใหญ่นะครับฉะนั้นนะครับ แกนวาล์วก็ บล็อกไว้ที่2 มิลนะครับ ค่อนข้างที่จะ ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณ 700 บวกนะครับ ก็พอได้ล่านะครับ ในระยะ 50 เมตร 60 เมตรนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ